ហើយសុំហើយបានហើយបានមកមកមកបានហើយទៅទៅមកឲ្យផុត
เรื่องนี้ค่ะต้องบอกว่าแม่ทัพภาคที่2ออกมาตอบทุกคำถามนะคะย้ำชัดว่าตัวเองเนี่ยเป็นทหารของประชาชนพร้อมกับเป็นทหารของพระราชาด้วยไม่มีหลายสีไม่มีสีอื่นสีเดียวที่มีคือสีธงชาติไทยเท่านั้นค่ะโอ้โหเรียกได้ว่านาทีนี้นะคะกลายเป็นขวัญใจของมหาชนไปแล้วค่ะสำหรับทางด้านของบิ๊กกุ้งหรือว่าพลโทบุญสินพัดกลางแม่ทัพภาคที่2นะคะที่ได้มีการเรียกได้ว่าไปพบปะกับน้องๆเยาวชนรุ่นใหม่นะคะเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนทางด้านของมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะก็มีการเปิดโอกาสนะคะให้ท่านแม่ทัพเองเนี่ยเหมือนว่าไปบายสีสู่ขวัญนักศึกษาใหม่แล้วก็ให้น้องๆเนี่ยได้เข้าไปถามในคำถามที่ตัวเองอยากรู้ซึ่งมันมีคำถามหนึ่งค่ะเกี่ยวกับเรื่องปราสาทที่เป็นประเด็นอยู่ในตอนนี้เนี่ยมีก็น้องๆเขาก็ถามนะคะว่าปราสาทตกลงแล้วเนี่ยเป็นของใครกันแน่เกี่ยวกับเรื่องนี้ท่านแม่ทัพก็ตอบทันทีนะคะว่าปราสาทตอนนี้เป็นของไทยคนอื่นไม่รู้แต่ทหารไทยเนี่ยไม่ยอมถ้ามาเนี่ยก็ตามที่เป็นข่าวตามนั้นเลยงานนี้ค่ะน้องนิสิตคนหนึ่งถึงกับออกโรงเองเลยนะคะ บอกว่าโอ๊ยมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เหรอแต่ ด้วยความที่กลายเป็นไอดอลกลายเป็นขวัญใจนะคะหลายๆคนก็โอ้ยไม่มีใครกล้าให้ท่านร้องเพลงอ่ะบางคนก็พยายามแต่ท่านก็ไม่ร้องนะคะมีน้องคนนึงค่ะขอให้ท่านร้องเพลงให้ฟังสักหนึ่งบทเพลงเพราะว่าไหนๆก็หน้าเหมือนมนแคนแก่นคูนและทำเอาท่านแม่ทัพถึงกับไปไม่เป็นเลยค่ะแต่ก็ด้วยความที่น้องๆขอนะคะก็ยอมร้องให้ฟังหนึ่งท่อนพร้อมกับบอกว่าพอแล้วนะกลัวว่าทางฝั่งนั้นเนี่ยจะตัดเสียงไปลง TikTok เราไปฟังเสียงร้องเพลงเพราะๆของท่านแม่ทัพสักนิดสักหน่อยดีกว่าค่ะ
สักหนึ่งบทเพลงในฐานะเหมือนมนแคนได้ไหมครับ
น้องนิดอุดรน้องพรขอนแก่น อุบลน้องแนนสาวแอนคนกาฬสินธุ์ พอแล้วพอแล้ว เอาท่านี้ก่อนเนาะท่านี้ก่อน <laughs> แม่ทัพบ่เคยห้องอยู่ใส่เด้เขาบ่ให้ห้องเขาย่านข้าศึกบ่ย่านว่าซั่น เอาท่านี้แล้วเดี๋ยว ข้าศึกเพิ่นสิไปออก TikTok มันสิบ่ย่าน นะครับมีโอกาสก็จะมาเยี่ยมพวกเราอีกมาปรบมือกอดหน่อยกอดกอด กอดได้ซื้อหามใส่ซอกคอเด้อ
ขออนุญาตนะครับ
ตบมือ
เนี่ยค่ะก็แน่นอนค่ะว่ามีการบรรยากาศค่อนข้างจะเป็นไปด้วยความอบอุ่นแล้วก็คลายเครียดนะคะจากเสือยิ้มยากในตอนนั้นเนี่ยตอนนี้ก็กลายเป็นคนที่ยิ้มมีแต่คนอยากเห็นรอยยิ้มของท่านแม่ทัพนะคะพร้อมกันนี้ค่ะมีคำถามเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้ถ้าสถานการณ์เนี่ยมันมีการยกระดับการประทะขึ้นมาจริงๆล่ะแสนยานุภาพของกองทัพเนี่ยพร้อมหรือเปล่า เรื่องนี้ค่ะทางด้านของบิ๊กกุ้งนะคะก็ตอบว่าเฮาเตรียมการไว้เบิดแล้ว ฝากไปบอกญาติพ่อแม่พี่น้องให้นอนหลับให้สบายเลยเบิ่งคลิปแม่ทัพที่บ้านได้เลย FC แม่ทัพมีแต่คนอายุ70ปีขึ้นไปบางคนมาขอถ่ายรูปหน้าจอก็มองไม่เห็นบ้างบางคนเนี่ยกลับหน้ากล้องไม่เป็นบ้างน่ารักจะตายทางกองทัพเนี่ยเตรียมการไว้หมดทุกอย่างแล้วทางนั้นเขาไม่กล้าหรอกหากเกิดอะไรขึ้นทุกอย่างจะจบภายใน3วันไม่มีปัญหาปลอดภัยแน่นอนส่วนในเรื่องของการเตรียมเสบียงอาหารเนี่ยเตรียมพร้อมไม่หมดทุกอย่างแล้วมีการจัดระบบไว้อย่างดีไม่มีขาดแคลนแน่นอน ทางด้านของบิ๊กกุ้งเองเนี่ย ก็มีการพูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันค่ะเราไปฟังเสียงสักนิดสักหน่อยดีกว่าค่ะ
หนูถามอะไรนะลูกเมื่อกี้ ถามอะไรนะ
คำถามจากทางน้องๆนิสิตค่ะท่านว่าปราสาทที่เป็นประเด็นอยู่ในตอนนี้จริงๆแล้วอะค่ะมันเป็นของใครกันแน่ค่ะท่านคะ
เป็นของไทยครับ เพราะว่าทหารไทยไม่ยอมครับ คนอื่นไม่รู้แต่ว่าทหารไทยไม่ยอม นะครับถ้ามาก็ตามที่เป็นข่าวนะครับ ก็ตามนั้นนะครับ
บรรทมนี่อยู่ลึกเข้ามาในเขตแดนไทยนี่เกือบกิโลเมตรใช่ไหมครับ
ไม่ถึงครับ ประมาณสัก15 เมตรนี่แหละ ครับแต่ว่าเป็นแผ่นดินไทย
ถ้าทหารฝั่งนู้นเขา แสดงกล้ามดากอะไรอย่างนี้บอกเขาว่ามึงลงนี้เดี๋ยวนี้วันนี้กูเตะมึงอย่างนี้ได้ไหม
<laughs> เตะได้อยู่ย่านเขาบ่สบายย่านเขา เจ็บตัวย่านเขาขาหัก เดี๋ยวสู้มวยไทยนายขนมต้มเราไม่ได้หรอก สงสารเขานะลูก ครับ เขาก็ดูเขาน่าสงสารนะเขาตัวเล็กกว่าเราเยอะ วันนั้นก็ไปเจอแม่ทัพกับ ก็เห็นอยู่แล้วนะเจอแม่ทัพเขาก็เกรงใจ เขา ไทย เป็นผู้นำต้องคิดหลายรอบด้านเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยแต่ถ้าใช้อาวุธก่อนก็ไม่ต้องพูด ไม่คุยแม้แต่คำเดียว ครับ ก็ไม่ต้องห่วง นะครับลุงแม่ทัพกับพี่ๆน้องๆทหารตามแนวชายแดน ทำหน้าที่ดีที่สุด ไม่มีวันที่ข้าศึกจะมาเอาแผ่นดินไทยไม่มีเด็ดขาดนะครับ
ถ้าเกิดมีการปะทะกันจริงๆยกระดับไปถึงขั้นนั้นจริงๆแสนยานุภาพของกองทัพเฮานี่พร้อมบ่ครับท่านแม่ทัพครับในการที่สิรบสมมุติว่า ไปฮอดจุดนั้นอีหลีครับ
เขาเตรียมการไว้หมดแล้ว เอาปรบมือหน่อยปรบมือให้ทหาร ให้พวกเขานอนตารับโลดบอกคุณพ่อคุณแม่เด้อที่เบิ่งคลิปแม่ทัพอยู่นั่น FC แม่ทัพมีแต่อายุ70ขึ้นเด้อ ผู้ลางคนมาขอถ่ายรูปหนับปัดกับเหลียวไปเห็น กับหน้ากล้องก็ว่าเป็น ตาฮักที่ยังนี่คุณป้าคุณยาย เตรียมให้หมดแล้ว เขาบ่กล้าดอก เมื่อถึงเวลาหนึ่ง ประเทศไทยต้องการความรักความสามัคคี ของคนในชาติ ความเป็นหนึ่งเดียว ไม่มีหลายสีไม่มีสีอื่น สีธงชาติไทยเท่านั้น
เนี่ยค่ะท่านเองก็เรียกได้ว่ายังคงหนักแน่นนะคะในเรื่องของการที่จะต้องรับมือกับฝ่ายตรงข้ามแต่อย่างไรก็ตามค่ะบริเวณชายแดนเนี่ยหลายคนอาจจะดูเหมือนว่ามันเงียบสงบไปแล้วหรือเปล่าไม่ค่อยมีนู่นนั่นนี่เลยแต่บอกเลยนะคะว่ายังไม่แผ่ว เพราะทางด้านของทหารกัมพูชาค่ะล่าสุดเหมือนจะเตรียมมาด้วยอาวุธปืนกลแล้วก็ RPG พยายามที่จะรุกล้ำเข้ามาในเขตดินแดนไทยแล้วก็ขับไล่ทหารไทยที่เข้าไปขัดขวางฝ่ายทหารกัมพูชาเนี่ยต้องการให้ทหารไทยถอยออกไปจากพื้นที่ดังกล่าวแล้วไม่พอคุณผู้ชมค่ะมีการอ้างนะคะว่าตรงเนี้ยเป็นดินแดนของกัมพูชาทั้งที่ความจริงพื้นที่ตรงนั้นน่ะมันเป็นของไทยก็ยังจะยืนยันว่าเป็นของตัวเองให้ได้นะพยายามจะยียวนกวนประสาทปั่นประสาททหารไทยแต่ทหารไทยไม่ยอมถอยนะคะส่งผลให้ทหารกัมพูชาเนี่ยแสดงความไม่พอใจแล้วก็ขึ้นเสียงใส่ทหารไทยจนมีปากเสียงกันก่อนที่ทั้งสองฝ่ายจะแยกย้ายแล้วก็ไม่ได้มีการปะทะกันในเหตุการณ์ดังกล่าวแต่ก็ตามนะคะครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกเป็นหลายต่อหลายครั้งที่ ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยพยายามจะปั่นพยายามจะลุกล้ำเข้ามาหลายต่อหลายครั้งเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่า 5-6 ครั้งแล้วนะคะซึ่งก็ดูเอาค่ะว่าทหารไทยเนี่ยต้องมีความอดทนอดกลั้นขนาดไหนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
เอ้ยส้ม เฮ้ย มาได้ไหม มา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  มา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  เอาพัด นี่ ថយ
บอกจอดใส่ไหมจอดใส่ดับเราหนุ่มใหม่
ថយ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  ថយអូខេអូខេអូខេថយកុំបាច់មកចិត្តទេ ហាហ្វានហ្វានហើយហ្វានថយមកបងថយក្រោយសិនបងថយក្រោយ
บอกว่า
Ừ.
บอกให้ถอยยังจะมาเข้ามาอีกอยู่
Ừ. Kìa ơi con
ไปกันเลย
Ơi มา
អានោះឆ្នាំហ្នឹងថយចាញ់
มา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 
យនេះ
มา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  ôi phất
ទៅចង់ឃើញមុខវាពួកអាខ្ញុំ
ไปไปไป ฮะ จะกลับไปนี่
ไม่เข้าง่าย
บอกมันว่าวันหลังจะต้องไม่ขึ้นไปตรงนี้
អស់ហើយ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 បងអស់ហើយ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ